สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดอยู่ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะโอ้โหนะครับ FC วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะคุณณัฐกมลพุฒซ้อนนะครับเนาะ FC ปตจากอเมริกานะครับเนาะซึ่งให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญนะครับเนาะให้มีการรำนะครับเนาะทั้ง 4 หมู่บ้านนะครับเนาะโอ้นะครับมีจำปาดง สามัคคีสอฤาษีห้วยน้ำเที่ยงนะครับเนาะและก็กลุ่มนางรำอยู่ที่ทุ่งนาลุงพลนะครับเนาะยูทูบเบอร์ ทุกท่านเลยนะครับเนาะอ่ะ นางรำวันนี้มีทั้งหมด 59 นางรำครับ FC วันนี้จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเนาะวันนี้ให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดมาเป็นสะพานบุญนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดี คุณณัฐกมลพุฒซ้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่ะเป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวเราไปดูความงดงามความอลังการกันครับ FC ตามพร้อมแล้วก็ไปกันเลยไปนะครับเนาะโอ้โห นะครับเนาะอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ นางรำหมู่บ้านไหนเนาะนี่เนาะอันนี้บ้านห้วยน้ำเที่ยงเนาะโอ้อันนั้นคือสวัสดีครับ บ้านสอนฤาษีเนาะโอ้โห นะครับ มาในชุดสีฟ้าเนาะสีฟ้าของบ้านห้วยน้ำเที่ยง อันนี้คือเป็นสีฟ้าเนาะอันนี้ชุดสีขาวขาวแดงเนาะของบ้านสอนฤาษีเนาะโอ้โหครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะจากประเทศอเมริกา คุณณัฐกมลเนาะพุทธซ้อนนะครับเนาะซึ่งให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะครับเนาะทั้ง 4 หมู่บ้านวันนี้นะจำปาดงกำลังมาครับจำปาดงกำลังมากับบ้านสามัคคีวันนี้นะนางรำทั้งหมดที่จะรำรอบเดียวกันก็คือ 59 นางรำครับนะนี่ครับมาถ่ายบรรยากาศให้ FC ดู วันนี้ก็มีโรงทานไอศครีมนะครับเนาะมีโรงทานไอศครีมไผ่ทองด้วยนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับคือจะเอามาให้ ฮะ ไอศครีมเหรอโอ้เดี๋ยวอีกแป๊บนี่จะชิมแล้วเหรอหรือยังไงวันนี้ก็มีไอศครีมด้วยนะครับเนาะไอศครีมไผ่ทองนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะซึ่งให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญให้เนาะเอามาแจกนางรำนะครับเนาะวันนี้โอ้โหหลังจากที่รำเสร็จก็มีไอศครีมด้วยนะเย็นๆนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีคุณณัฐกมลพุฒซ้อนนะครับเนาะ FC พอตจากประเทศอเมริกานะครับเนาะ โอ้โหมีไอศครีมด้วยวันนี้เนาะ นะครับเนาะ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับเนาะหลังจากที่ช่องเสี่ยบอยหมูสดเนาะมาเป็นสะพานบุญให้กับ FC พอตนะครับเนาะ โอ้โหมาไกลเลยครับ FC ประเทศอเมริกาเนาะFC ผู้ใหญ่ใจดีคุณณัฐกมลพุฒซ้อนนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็รออยู่ครับรอกลุ่มนางรำจำปาดงกับบ้านสามัคคีเนาะบ้านสามัคคีก็ดูทางบ้านไอ ท่านนายกเนาะท่านนายกนะครับเนาะ นี่ครับวันนี้จะมีการรำนะครับเนาะทั้ง 59 นางรำนะครับเนาะนี่เรามาดูบรรยากาศครับอยู่ที่นาลุงพลนะครับเนาะโอ้โห นะครับเนาะ อ่ะ เรามาดูบรรยากาศนะครับเนาะ โอ้โห ตรงนี้ก็มุมถ่ายภาพเนาะ วันนี้ก็วันดีครับ วันแห่งความรัก 14 กุมภา วันวาเลนไทน์นะครับเนาะ อ้าว เป็นยังไง มันจะมาแต่เช้าเหรอวะ หากะมาฮอด โอ้ ไอศครีมเนาะ เอา ทั้งหมดนี่สิได้จักจอกนี่เบิดนี่
นี่มัน 300 กว่า
300 กว่า ใส่ๆ เปิดเบิ่งไอศครีมให้เพิ่นเบิ่งดู ไอศครีมครับเนาะ ป๊าด มีรสอะไรบ้าง ไหนๆๆ เปิดเบิ่งดู ไอศครีม โอ้ ไอศครีม พุ้นเนาะ สีเขียวยังไง ชาเขียวบ่นี่
ชาเขียว
ชาเขียวมีนมพร้อม มีสตรอเบอรี่ อีกมะพร้าวอ่ะ อีกอันนึงนะ โอ้โห นะครับเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คุณณัฐกมล พุฒซ้อนนะครับเนาะ FC พต. จากประเทศอเมริกาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญให้นะครับเนาะ มีนางรำทั้งหมด 59 นางรำครับ วันนี้ โอ้โห สามัคคี สอฤๅษีเนาะ จำปาดงมาเลยนะครับเนาะ แล้วก็นางรำอยู่ที่นาลุงพลยูทูบเบอร์เนาะ รวมทั้งหมดจะมีทั้งหมด 59 นางรำนะครับเนาะ เรามาดูระหว่างรอกลุ่มนางรำจำปาดงเนาะ แล้วก็บ้านสามัคคี อันนี้ก็มาร่วมถ่ายภาพเนาะ นางรำบ้านห้วยน้ำเที่ยงครับ อันนี้คือนางรำบ้านห้วยน้ำเที่ยง โอ้โห บ้านแม่ปุ้ยนู่นแหละครับเนาะ ห้วยน้ำเที่ยงนะครับเนาะ เรามาถ่ายบรรยากาศครับ FC โอ้โห นี่ครับ นี่คือนางรำบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้โห ยังไม่พร้อมเพรียงกันเนาะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง ยิ้ม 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 หนึ่ง สอง โอเค สวยครับ โอเคครับ นี่ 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 สองมือ สองมือ โอเค สู้ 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 วันนี้วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักเนาะ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์เนาะ โห <laughs> นี่ครับ นี่คือบรรยากาศครับ อยู่ที่นาลุงพลเนาะ โอ้ย วันแห่งความรัก 14 กุมภาครับ ดอกไม้สวยเลยนะครับเนาะ โอ้โห นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นจุดถ่ายภาพเนาะ เซลฟี่เนาะ โอ้โห ตรงนู้นนะครับเนาะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับเนาะ รออีกสักครู่ก็จะมีการรำนะครับเนาะ รำให้กับ FC พต. นะครับเนาะ คุณณัฐกมล พุฒซ้อนนะครับเนาะ จากประเทศอเมริกานะครับเนาะ โอ้โห อันนี้ก็พี่นาทีเนาะ
คู่กัน เออ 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 นั่นแหละ มือมาจดกัน ตรงกลางอ่ะ นั่นละ
อ่ะ วันนี้ก็เป็นวันสันวันดีเนาะครับเนาะ วัน 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักนะครับเนาะ นี่ครับเนาะเดี๋ยวรออีกสักครู่เดี๋ยวรอดูชมการรำนะครับเนาะของกลุ่มนางรำทั้ง4หมู่บ้านเนาะครับเนาะ4หมู่บ้านเลยครับใช่ใช่ครับผม FC พอตจากประเทศอเมริกา คุณณัฐกมลพุฒซ้อนนะครับเนาะวันนี้กลุ่มนางรำรำรอบนี้ก็คือ 59 นางรำครับ
59 ลำ
ใช่4หมู่บ้านครับมีสามัคคีจำปาดงห้วยน้ำเที่ยงสอฤษีแล้วก็นางรำยูทูบเบอร์อยู่ที่ทุ่งนาลุงพลด้วย 19 นางรำรวมเบ็ดเสร็จและรอบนี้คือ 59 นางรำ แล้วอย่าลืมมีไอศครีมด้วย นี่มีไอศครีมด้วยมีฟรีของฟรี
เดินหมดเลย
ไปดู ไอศครีมวันนี้ไม่ได้เอามาขายเอามาแจก นี่ มีแจกไอศครีมด้วย
เมื่อกี้หนูจะซื้อแล้ว
บอไม่ซื้อเอาไอศครีมพร้อมแจกได้เลยเด้อ
มีอะไรเอ่ยเสี่ยบอยมีอะไรพิเศษ
มีไอศครีมด้วยวันนี้นะ มีไอศครีมFC พอตคุณณัฐกมลพุฒซ้อนจากประเทศอเมริกานะครับเนาะ โอเคครับเปิดคลิปแล้วผมถ่ายคลิปแล้วก็ แจกฟรีได้เลยครับแจกฟรีได้เลยไอศครีมมาแจกไอศครีมฟรีวันนี้นะ มากินไอศครีมครับมากินไอศครีมมากินไอศครีม นี่ครับไอศครีมมาวันนี้ไม่ได้เอามาขายครับเอามาแจก
มาเอาไอติม
นี่เอาเลยครับ ต่อแถวเลยต่อแถวเลย ใครเอาให้เด็กน้อยก่อนปฐมฤกษ์ ปฐมฤกษ์เลย
สาวนี่เหมือนเดิม
ให้ลูกสาวก่อนปฐมฤกษ์ไอศครีมฟรีครับ FC พอตจาก อเมริกาคุณณัฐกมลพุฒซ้อน
ขอบคุณอเมริกา
นี่ครับเนาะโอ้โหนะครับเนาะ ครับผม ครับ
พ่อค้าไวๆแม่ โอ้ มือสั่นอยู่นะพ่อค้า
มันยังเช้ามันเย็น
นี่แจกฟรีครับไอศครีมวันนี้แจกฟรี
หลานสาวน้ำลายไหลเนี่ย
ครับผม น้ำลายไหลแล้ว
คิวแรกให้เด็กก่อนนะคะ
คิวแรกให้เด็กก่อนครับ
ให้เด็กก่อน
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากอะไรครับ FC พอตจากอเมริกาคุณณัฐกมลพุฒซ้อน คุณณัฐกมลพุฒซ้อนจากอเมริกาครับผมวันนี้ก็ให้นางรำทั้ง4หมู่บ้าน59นางรำรวมกับนางรำอยู่ในทุ่งนาด้วย นี่นะครับ
คนละคนกันเนาะ
ใช่
หนูไปน้องตอง
59นางรำเลยวันนี้นะ
ขอบคุณครับก่อน
โอ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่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  โอ้ย ไม่เป็นไรเอาให้สองอันเลยเดี๋ยวกินหมดแล้วมาอีกสองอันเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาอันใหม่ นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ